รู้ไหมเมืองที่ค่าครองชีพสูงที่สุดเป็นอันดับต้นๆของโลกคนที่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงและทำอะไรกันบ้างตอนนี้บูมอยู่ที่เมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองเจนีวาเนี่ยเป็นเมืองที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่น่าอยู่ที่สุดทั้งคุณภาพชีวิตที่สูงเลยมีระบบบริหารจัดการเมืองที่ดีมากๆวิวก็สวยติดทะเลสาบอากาศดีมากอันนี้ขอ
คน
confirm เลยแถมรอบๆอ่ะก็มีภูเขาเอลอีมาถึงอ่ะบูมไปเช็คอินที่โรงแรมจองไว้ตั้งแต่ตอนอยู่ไทยตอนนี้เช็คอินเสร็จก็ขนของขึ้นลิฟต์เอากระเป๋าไปเก็บในห้องแล้วไปหาข้าวกินมื้อนี้บูมกินเป็นอาหารไทยจะบอกว่าราคาอาหารไทยที่นี่อึ้งมากไว้บูมจะมาทำคลิปแยกให้กินข้าวเสร็จก็ออกไปเดินเล่นรอบๆเมืองเถียงไม่ได้ว่าอากาศที่เนี่ยดีมากบ้านเมืองเขาสะอาดสงบทุกอย่างดูเป็นระเบียบมองไปรอบๆนะผู้คนที่เนี่ยใช้ชีวิตกันแบบ
ว่า มาก
slow life สุดๆทำงานน้อยมากไม่วุ่นวายไม่เร่งรีบทุกคนดูมีความสุขกิจกรรมของคนที่นี่ส่วนใหญ่นะจะอยู่ที่ทะเลสาบเจนีวาเลยจะอยู่ที่ lake ถ้าไม่ได้มาเล่นน้ำนะก็จะเห็นการแบบว่าพาหมาออกมาเดินเล่นวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานหรือว่ามานั่งเฉยๆแบบคุยกันแค่นั้นแล้วคนที่เนี่ยชอบล่องเรือมากมาในทะเลสาบอะคือมีเรือเยอะไปหมดจริงๆแค่มาเดินแป๊บเดียวก็คือรู้สึกดีแล้วอากาศตรงนี้ดีมากน้ำใสวิวสวยไม่แปลกใจเลยทำไมคนที่เนี่ยถึงชอบมาตรงนี้ทั้งธรรมชาติทั้งไลฟ์สไตล์แถมอยู่ใจกลางเมืองเดินทางง่ายๆแต่คนที่เนี่ยเขาทำอาชีพอะไรกันนะอยากรู้ทำไมถึงอยู่ในเมืองที่ค่าครองชีพสูงแบบนี้ได้
เอาหมด แถม